สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันครับประจำวัน เสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็มี สิบ คู่นะครับผมวันนี้เป็นจตุรมิตรสองคู่ อุ่นเครื่องหนึ่งคู่แล้วก็ยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกอีก เจ็ดคู่ <laughs> ยากมากฝั่งนี้ดีกว่านะอีกเจ็ดคู่อ่า นะครับ ก็ เริ่มจากฟุตบอลจตุรมิตรกันก่อนเลยนะครับผมไม่มีอัตราต่อรองนะคู่นี้ เขาเรียกว่า ฟันธงไปเลยดีกว่าว่าจะเป็นที่สามร่วม หรือจะเป็นแชมป์ร่วมหรือจะเป็นแชมป์เดี่ยวใครจะเป็นแชมป์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ อ่า เริ่มจากคู่ชิงที่สามกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมจะทำการแข่งขันกันในเวลา สิบสามนาฬิกา นะครับ ก็เป็นคู่ระหว่างอัสสัมชัญกับเทพศิรินทร์นะครับผมซึ่งอัสสัมชัญไม่มีปัญหาครับพวกเขาแพ้สามนัดรวด ซึ่งแพ้สองนัดรวดก็เพียงพอต่อการที่ต้องมาชิงที่สามแล้วนะครับ เกมสุดท้ายก็ยังแพ้อีกนะครับผมก็กลายเป็นแพ้สามนัดรวดส่วนทางฝั่งของเทพศิรินทร์นี่น่าเสียดายมากๆทำท่าว่าจะได้เข้าชิงชนะเลิศอยู่รอมร่อแล้วนะครับผมจะได้ชิงแหล่ไม่ได้ชิงแหล่คือแบบจวนจะได้ชิงอยู่แล้ว นะครับหลังจากที่ชนะอาสามมาก่อนในเกมแรกสี่ประตูต่อสามเกมที่สองเสมอคุณเทพกินศูนย์ศูนย์อ่ะยังไม่รู้ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ว่าศูนย์ศูนย์อ้าวอย่างนั้นหนึ่งคะแนนเอาเป็นสี่เกมสุดท้ายขอแค่เสมอสวนกุหลาบให้ได้ พวกเขาก็จะได้เข้าไปชิงกับสวนกุหลาบทันทีก็ทำไม่สำเร็จนะครับผมแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองทำให้ต้องมาชิงที่สามกับอัสสัมชัญนะครับซึ่งผมเชื่อว่าอัสสัมเล่นสบายกว่าเกมนี้ดูแล้วไม่น่าแพ้ ไม่ที่สามร่วมก็ที่สามเดี่ยวอัสสัมชัญครับผม แต่ถ้าให้ต้องเลือกเหรอ ผมว่าน่าจะได้ที่สามเดี่ยวไปเลย อัสสัมชัญชนะไปเลยเทพศิรินทร์ก็แพ้เพราะว่า ยิ่งเล่นสภาพจิตใจยิ่งแย่ลงเรื่อยๆแล้วแถมแบบคือจะชิงอยู่แล้วเหมือนจะเอื้อมจะถึงอยู่แล้วแล้วทีแบบอยู่ดีแบบของหล่นหรือแบบหยิบเอื้อมไม่ถึงขึ้นมานะครับก็น่าจะเสียขวัญกันพอสมควรชี้ไปที่อัสสัมชัญดีกว่าด้วยแล้วไม่ที่สามเดี่ยวก็ที่สามร่วมแต่โอกาสที่สามเดี่ยวสูงมากๆเพราะว่าเล่นแบบไม่กดดันอะไรแล้วไง เหมือนมาเพื่อสุขภาพเล่นเพื่อสุขภาพอะไรอย่างนี้ เทพศิรินทร์นี่เหนื่อยมากๆเกมนี้แน่นอนผมมั่นใจอย่างนั้นส่วนทางฝั่งของนักชิงชนะเลิศสวนกุหลาบกับคุณเทพคริสเตียนเคยเจอกันไปแล้วหนึ่งครั้งเหมือนที่เทพศิรินทร์เจอกับสามมาแล้วหนึ่งครั้งและเทพชนะไปสี่สามตอนนี้ผมว่าสามน่าจะแก้มือสำเร็จ ส่วนชนะคริสเตียนมาสองหนึ่งในในรอบพบกันหมดสามทีมใช่ไหม ผมว่าเกมนี้มีสิทธิ์ย้ำแค้นแล้วจะเป็นสวนกุหลาบที่ได้แชมป์เดี่ยวครับ แชมป์ร่วมแบบมันก็มีสิทธิ์แต่ผมว่าน่าจะมีโอกาสเป็นแชมป์เดี่ยวมากกว่าเพราะฉะนั้นปีนี้หรือไอ้ครั้งเนี้ยโอกาสที่จะไม่ไม่มีร่วมเลยอ่ะสูงมากก็คือที่หนึ่งเป็นสวนที่สองคริสเตียนที่สามอาสามแล้วก็ที่สี่เทพครับผม ตามนี้แล้วกันนะครับจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่สามสิบครับต่อไปเป็นที่ฟุตบอลเอ่อ อุ่นเครื่องเยอรมันกับตุรกี นะครับก็คือที่ผมบอกกันหนึ่งคู่ก็คือคู่นี้แหละเยอรมันกับตุรกีนะครับ เยอรมันได้เล่นในบ้านครับโอลิมเปียสตาดิโอนเบอร์ลินหรือโอลิมปิกสเตเดียมกรุงเบอร์ลินนะครับผมสนาม ของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ ก็เยอรมันเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า สเต็ปชี้ไปที่เยอรมันครับอินซีเหล็กวันนี้จะกระพือปีกสบาย นะครับผม กระพือปีกสบายเลยแบบไก่งวงตุรกีไก่งวงก็ตัดปีกเหมือนกันนะครับผม แต่เยอรมันน่าจะชนะผมว่า สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามศูนย์ เลยชี้ไปที่เยอรมันครับของยูเลียนนาเกลสมันกุนซือคนปัจจุบัน นะครับเปลี่ยนกุนซือมาเรื่อยๆก่อนหน้านี้ ลองใช้ฮันดิเตอร์ฟลิกมาแล้วด้วยนะครับหรือฮันซี่ฟลิกแต่ก็ผลงานไม่ดีครับสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนเป็น กุนซือสมองเพชรหน้าเด็กอย่างยูเลียนนาเกลสมันครับผมอายุยังน้อยด้วยเพิ่งแค่สามสิบหกเอง นะครับตั้งแต่บางคนสามสิบหกยังเล่นบอลอยู่เลย นะครับแต่นาเกลสมันเป็นโค้ชแล้วนะครับผมคือเคยเป็นนักบอลเหมือนกันแต่ว่าสภาพร่างกายไม่ดีหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเลยต้องแขวนสตั๊ดก่อนกำหนดนะครับผมเลยได้เป็นเลยมาเป็นโค้ชได้ไว เลยตั้งแต่สามสิบกว่าก็เป็นโค้ชแล้วนะครับเคยคุมฮอฟเฟนไฮม์คุมไลป์ซิกไบเยิร์นมิวนิกอะไรอย่างนี้สามทีมแล้วก็มาทีมชาติเยอรมันนะครับ คราวนี้มาดูโปรแกรมจริงจังกันบ้าง อย่างจากหลังจากที่แบบวิเคราะห์อุ่นเครื่องซึ่งอุ่นเครื่องผมไม่ค่อยเน้นแต่ว่าถ้าดูจากอ่า อะไร attitude หรือว่า energy ของทางเยอรมันน่ะ ค่อนข้างแบบจริงจัง ผมว่ามีสิทธิ์ยิงตุรกีได้ขาดมากกว่าหนึ่งประตู นะครับ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ยูฟ่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับผมฝรั่งเศสยิบรอลตาร์ฮอลแลนด์ไอร์แลนด์ ลัตเวียโครเอเชียอาร์เมเนียเวลส์สวิตเซอร์แลนด์โคโซโวเบลารุสอันดอร่าแล้วก็อิสราเอลโรมาเนีย ฝรั่งเศสยิบรอลตาร์ ฝรั่งเศสยิบรอลตาร์ฝรั่งเศสชนะยิบรอลตาร์อยู่แล้วแหละ หนึ่งดอกมีแน่ๆ แต่เรื่องของเรื่องคือฝรั่งเศสต่อยิบรอลตาร์ครับ ห้าสเต็ปถ้วน ห้าลูกห้าดอกเน้นๆ ฝรั่งเศสชนะยิบรอลตาร์ผมว่า ชนะไม่ถึงครับ ชนะน่าจะห้าพอดีหรืออาจจะแค่ สี่ศูนย์ ชีวิตที่ยิบรอลตาร์แพ้ไม่เกินห้าดอก มากสุดห้าดอก ครับผมไม่ได้มาชดฝรั่งเศสนะ แต่ แต่รู้สึกว่าฝรั่งเศสไม่น่าจะ กดได้แรงขนาดนั้น เหมือนแบบเน้นแค่ประคอง เอาให้ชนะมากกว่า และถ้าเล่นไปเล่นมาอยู่ดีๆจะพระจับหูยิบรอลตาร์ยิงได้ก่อนล่ะฝรั่งเศสงานงอกเลยนะต้องยิงหกลูก <laughs> เหนื่อยมากๆผมว่ามันเหนื่อยเกินไปชีวิตที่ ยิบรอลตาร์ดีกว่าขอเสียวซะหน่อย ฮอลแลนด์ไอร์แลนด์เหรอฮอลแลนด์ไอร์แลนด์ใช่ไหมครับ ฮอลแลนด์ไอร์แลนด์ฮอลแลนด์เหนือกว่าไอร์แลนด์สองดอกฮอลแลนด์ครับผม จะชนะไอร์แลนด์แน่นอนและไอร์แลนด์คือตอนนี้คือชัวร์ๆแล้วนะครับหลังจากที่ทางวิกิพีเดียที่เป็นการพูดถึงยูฟ่า ยูโรสองพันยี่สิบสี่รอบคัดเลือกแล้วไอร์แลนด์เป็นสีเหลืองไม่เชื่อคุณผู้ชมไปดูกันได้ที่วิกิพีเดีย ของยูโรสองพันยี่สิบสี่รอบคัดเลือกปรากฏว่าไอร์แลนด์เขาขึ้นสีเหลืองมาแล้วนะหมายถึงว่า หมดสิทธิ์เข้ารอบแน่ๆด้วยหมายถึงว่าเพย์ออฟจะไม่ได้เพย์ออฟด้วย นะครับโอ้โห เพย์ออฟมีสิบสองทีมไง เอาแชมป์กลุ่มของแต่ละกลุ่มสามกลุ่มก็คือได้แค่สามทีมก็เป็นยี่สิบสี่พอดีอย่างที่ผมบอก นะครับซึ่งไอร์แลนด์หมดสิทธิ์ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเกมนี้แรงจูงใจพวกเขาไม่มีแล้วเหมือนเล่นไปเพื่อสุขภาพ หรืออาจจะมีรายได้ ติดไม้ติดมือแต่ว่าเรื่องผลการแข่งขันเราทุ่มเทให้ตายยังไงจะบุกไปถล่มฮอลแลนด์ยังไงก็ไม่ได้ช่วยให้ตัวเองเข้ารอบ ไม่ได้ช่วยให้ตัวเองมีโอกาสเข้ารอบด้วยชี้ไปที่อาจจะเป็นสีส้มฮอลแลนด์ดีกว่าแรงจูงใจมีมากกว่าเยอะ และถ้าชนะพวกเขาค่อนข้างจะชัวร์ในการเป็นที่สองของกลุ่มและก็เข้ารอบไปเล่น ยูโรสองพันยี่สิบสี่กลางปีหน้าที่ประเทศเยอรมันด้วยครับ รัสเวียโครเอเชียโครเอเชียเหนือกว่า สองจุดสองห้า สเต็ปโอ้โห คือต้องไปบุกไปกดรัสเวีย สามศูนย์ อ่ะเอาง่ายๆ ผมว่าโครเอเชียยังไม่ถึงชีวิตที่รัสเวียครับ แต่สุดท้ายโครเอเชียจะชนะสองดอก หรือดอกนึงอะไรเงี้ยต้องมี ชีวิตที่รัสเวียถ้าเอาตามแฮนดิแคปผมว่าแพ้ไม่ถึง สามแพ้อย่างมากแค่สอง แต่ถ้าเรื่องของการได้แต้มโครเอเชียจะได้สามคะแนนรัสเวียศูนย์ ไม่บอแบมือเปล่าไม่ได้คะแนนแพ้คาบ้าน นะครับโอเค สรุปง่ายมาก ไม่ต้องแบบโอ้โหไปคิดเยอะพูดโน่นพูดนี่อ้อมไปอ้อมมาช่างไม่น่าตั้งห้าไม่ต้อง โครเอเชียชนะแต่ยิงไม่ถึงสามดอก หมายถึงว่าสามผลต่างสามประตูนะไม่ใช่ตัวยิงได้สามแต่เสียหนึ่งสามเสียสามเสียสามเสียสองนี่ไม่เอานะ ชนะไม่ถึงสามประตูผลต่างอ่ะโอเคเข้าใจตรงกัน อาร์เมเนียกับเวล อาร์เมเนียกับเวลเวลเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า โอ้โหถูกมากๆอันตรายมาก ผมว่าอาร์เมเนีย มีสิทธิ์ไม่แพ้คาบ้านชี้ไปที่อาร์เมเนียแล้วกัน ไม่ดูกลิ่นแปลกๆอ่ะ คืออาร์เมเนียมันหมดลุ้นก็จริงแต่ว่าเวลมันมา ศูนย์จุดห้า เหมือนแบบประมาณว่าถ้าเวลชนะมันก็ง่ายสิอะไรอย่างเงี้ยเออเออ อาร์เมเนียแล้วกัน ครับ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์โคโซโวสวิตเซอร์แลนด์เหนือกว่าโคโซโว หนึ่งจุดห้า ก็สวิตเซอร์แลนด์ไปครับผมว่าน่าจะชนะ สองศูนย์ สามหนึ่ง หรือ สามศูนย์ ครับ มีสิทธิ์ขาดเลย ใช่ เพื่อเป็นการตัดช่องทางของโคโซโวในการลุ้นเข้ารอบด้วย เพราะว่าตอนนี้พวกเขายังตามสวิตเซอร์แลนด์หกคะแนนก็หมายถึงว่าถ้าสวิตเซอร์แลนด์เล่นไปเล่นมาแพ้คาบ้านให้โคโซโวเหลือสามคะแนนทีนี้ไม่แน่แล้ว โอกาสตัวเองตกรอบแบบอดไปยูโรไปเลยก็มี แล้วก็เบลารุสกับอันดอร่าคู่นี้เบลารุสเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซฟชีไปที่เบลารุสครับชนะอันดอร่าแน่นอน คือมันก็ไม่ได้ว่าเก่งมากสำหรับเบลารุสแต่ว่าอันดอร่าก็ไม่ไหว หนักกว่าเบลารุสอีกนะครับผม แล้วก็อิสราเอลกับโรมาเนียคู่นี้มาเสมอ ถ้ามาเสมอก็ต้องเลือกโรมาเนียทีมที่มีลุ้นเข้ารอบมากกว่าทั้งอิสราเอล เพราะว่าแค่พวกเขาบุกไปชนะอิสราเอลได้ก็แทบจะเรียกว่าจบ เพราะฉะนั้นต้องจัดไปที่ผีดิบโรมาเนียครับผมจะบุกชนะอิสราเอลครับ นะประมาณ หนึ่งศูนย์ หรือ สองประตูต่อหนึ่งอ่าประมาณนี้นะครับผมก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้สั้นๆง่ายๆได้ใจความกับ Daily Soccer ฟุตบอลรายวันแต่สำหรับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ